ไม่จะได้จับกล้องถูกไหมพี่บุ๊ค
อ๋อ ยังไง
คุณกำลังฟังรายการคุยข่าวเล่าเรื่องทาง FM 101.25 MHz สดใหม่ถูกต้องและชัดเจน ข่าวสารรอบเมืองอยุธยาเพื่อชาวอยุธยาในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทาง FM 101.25 MHz
ไม่ต้องปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในวันอังคารช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ กับช่วงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ก็มาติดตามรับฟังกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับสาธารณสุขมาฝากกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณกิติยามีมากบานนะคะ จากกลุ่มงานอะไรคะ
ส่งเสริมสุขภาพค่ะ
ค่ะกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้สามารถชมพวกเรานะคะจากรายการทางสาระสุขภาพค่ะผ่านทาง Facebook Live นะคะ วันนี้นะคะได้เพียงหนึ่งช่องทางนะคะ ก็ติดตามชมกันนะคะว่า 30 นาทีนี้จะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ เรามาฟังกำหนดการปฏิบัติราชการนะคะ ของผู้บริหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2565 กันก่อนนะคะ เริ่มที่นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสาวนุชนาประทีปธีรานันท์นะคะ 10 นาฬิกาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด ครั้งที่ 3 ปี 2565 ห้องประชุมบึงพระรามชั้น 1 อาคาร 4 ชั้นศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะลำดับถัดไปนะคะ นางสรัญพัฒน์ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็น 10 นาฬิกาเป็นประธานตรวจเยี่ยมห้องสมุดโรงเรียนนครหลวงประเสริฐวิทย์ณโรงเรียนนครหลวงนะคะพิบูลประเสริฐวิทย์ ลำดับถัดไปค่ะนายประทีปการมิตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 13 นาฬิกา 30 นาทีร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงาน การขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณห้องประชุมอยุธยาชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นายไพรัตน์เพชรยวนนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 13 นาฬิกา 30 นาทีเป็นประธานการประชุม คณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้างสถานประกอบการในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชั้น 3 อาคาร 4 ชั้นศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามีเรื่องที่เป็นเรื่องฮอตมากเลยนะคะใครมีลูกหลานที่อยู่ในช่วงวัย อายุ 5-11 ปีนะคะห้ามพลาดนะคะฟังให้ดีนะคะเพราะว่าเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับ วัคซีนโควิด -19 นะคะเป็นวัคซีนไฟเซอร์นะคะฝาส้มสูตรสำหรับเด็กมาฝากกันนะคะเดี๋ยวให้น้องนิวนะคะเล่าความเป็นมาของว่า วัคซีนตัวนี้กลุ่มเด็กวัยไหนสามารถฉีดได้บ้างนะคะแล้วควรที่จะฉีดไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราให้คุณผู้ฟังรับฟังกันค่ะ
อ่า ค่ะสำหรับที่มาที่ไปเนาะก็คือ ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์นะคะแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีการประกาศแนวทางการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ขึ้นมานั่นเองเป็นไฟเซอร์สูตร
ค่ะ
สำหรับเด็กจะเป็นฝาสีส้มนะคะ
โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่กับเด็ก
แสดงว่า
ใช่
เด็กกับผู้ใหญ่นี้ใช้คนละสูตรกัน
ใช่ค่ะสำหรับเด็กเราจะเน้นเป็นฝาสีส้มนั่นเองนะคะก็คือสูตรสำหรับเด็กเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นขนาด10ไมโครกรัมนั่นเองหรือปริมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
0.2
ค่ะ
มิลลิลิตรนะคะโดยเราจะฉีด2ครั้งค่ะซึ่งจะห่างกันนะก็คือห่างกันคือ8สัปดาห์นั่นเองค่ะเพื่อให้ได้รับภูมิที่สูงนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเด็ก5ปี10ถึง11เดือน
ค่ะ
29วันนะคะ
อ๋อค่ะ
โดยจะเป็นเด็กที่เป็นโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคก็คือจะมีโรคอ้วนทางเดินหายใจเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
หอบหืดที่มีอาการนะคะโรคหัวใจและหลอดเลือดมะเร็งแล้วก็ภาวะภูมิคุ้มกันต่ำเบาหวานแล้วก็โรคทางพันธุกรรมนั่นเองแล้วก็เป็นใช่
ค่ะ แสดงว่าเด็กที่อยู่ใน7กลุ่มโรคนี้นะคะที่เป็น7กลุ่มโรคเรื้อรังนะคะจะได้รับการฉีดวัคซีนเป็นชุดแรก
ใช่ ใช่ชุดแรกด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดภายหลังซึ่งก็จะมีการ
อืม ค่ะ
kick off ด้วยนะคะสำหรับเด็ก7กลุ่มโรคนี้นั่นเองค่ะแล้วก็เด็กค่ะที่เข้าเป็นนักเรียนในระบบศึกษาแล้วก็เด็กที่จะเป็นในระบบของโฮมสคูลนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ7กลุ่มโรคที่จะได้ฉีดเป็นล็อตแรก
อ่า ใช่
รอบแรกเลย ทวนอีกนิดนึงค่ะว่ามี7กลุ่มโรคอะไรบ้าง
อ่า ได้ค่ะสำหรับ7กลุ่มโรคนะคะ ก็จะมีโรคอ้วน
ค่ะ
ทางเดินหายใจเรื้อรัง
ค่ะ
หอบหืดที่มีอาการโรคหัวใจและหลอดเลือดมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำโรคเบาหวานแล้วก็กลุ่มโรคพันธุกรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะคือ7กลุ่มโรคแรกนะคะของเด็กที่อยู่ในช่วงอายุ
ใช่ 5ถึง11ปี29วันนั่นเอง
เด็กที่อยู่ในช่วงอายุ5ป
ปีถึง
ีจนถึง11ปี 11 เดือน29วันแล้วก็ 7กลุ่มโรคนะคะที่เข้าข่ายอันนี้นะคะก็คือว่าจะได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ฝาสูตรฝาสีส้มเป็นรอบแรกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามให้ดีว่าจะมีการฉีดอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ปีใช่ ใช่ ใช่ สีส้มใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ควรที่จะนำบุตรหลานไปฉีดหรือไม่คะจริงๆแล้ว
ค่ะ จริงๆเราก็ควรที่จะนำบุตรหลานไปฉีดเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือจะมีการเปิดโรงเรียนแล้วด้วยเราก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งบุตรหลานของเราเนาะเข้าไปฉีดวัคซีนกันค่ะเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงแล้วก็อันตรายจากโรคโควิดของเรานั่นเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะผู้ปกครองท่านใดหรือในครอบครัวใดนะคะอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรผู้ใหญ่ฉีดครบหมดแล้วทั้งบ้านเด็กไม่ต้องฉีดก็ได้อย่างนี้คือเป็นความคิดที่ความเชื่อที่ผิดเนาะค่อนข้างผิดเลยแหละว่าเพราะฉะนั้นนะคะควรที่จะพาเด็กไปได้รับวัคซีนด้วยเพราะว่าการป้องกันตนเองของเด็กนั้นไม่ได้ระมัดระวังเท่าผู้ใหญ่เนาะอาจจะมีการระมัดระวังค่อนข้างน้อยบางครั้งอาจจะมีการประมาทเผลอเลยไปบ้างอะไรอย่างนี้ประมาณทำนองนี้นะคะ
ใช่เพราะใช่ ใช่ ใช่ ใช่แล้วเด็กก็จะนำไปสู่คนในครอบครัวด้วยนะถ้าเด็กติดจากที่โรงเรียนมาก็นำไปสู่คนในครอบครัวแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าละเลยนะคะการฉีดวัคซีนนะคะใน
ใช่
ในทุกกลุ่มวัย
ใช่
ตอนแรกเรารณรงค์มาตั้งแต่ผู้สูงอายุแล้วก็7กลุ่มโรคเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ
ใช่
มากกว่า 90% แล้วแหละที่ได้รับวัคซีนนะคะก็จะเหลือแต่ในเด็กเล็กนะคะตอนนี้นะคะอายุ
ใช่
5-11 ปี 11 เดือน 29 วันก็ต้อง
ใช่ค่ะ
เตรียมรับฟังข้อมูลให้ดีนะคะจะได้เตรียมบุตรหลานของท่านนะคะไปรับการฉีดวัคซีนค่ะ แล้วทีนี้นะคะ รูปแบบของการฉีดวัคซีนในช่วงของเด็กกลุ่มอายุ 5-11 ปี สามารถไปฉีดอะไรอย่างไรได้บ้างคะทำยังไงถึงจะได้ไปฉีด
ทำยังไงนะคะก็คือตอนนี้นะคะสำหรับตอนนี้เราจะแบ่งไป2ระยะเนาะที่เราแจ้งไว้ระยะแรกค่ะเราจะให้ในการฉีดวัคซีนกับเด็ก5-11
ค่ะ
ปีนะที่เราแจ้งข้างต้นที่มี7โรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคก่อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็คือเราจะเริ่มจากเด็กโรคเรื้อรังในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาแล้วก็โรงพยาบาลเสนา
ค่ะ
ซึ่งจะมีการภายใต้การดูแลก็ของกรมการแพทย์แล้วก็คิกออฟค่ะวันที่8แล้วก็10กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะคะ
แสดงว่าเริ่มฉีดกันมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วหมายถึงว่า
ใช่ ใช่
เด็กเหล่านี้จะ walk in ไปฉีดหรือว่าต้องมีการลงทะเบียนหรือว่าจะต้องติดต่อผ่านทางไหนบ้างคะ
ถ้าสำหรับเด็กคนไหนนะคะที่สนใจเนี่ยก็คือสามารถไปแจ้งรายชื่อค่ะหรือว่าลงทะเบียนเนาะได้ที่พวกโรงพยาบาลก็ได้ค่ะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอของเราหรือว่าแจ้งผ่านสถานศึกษาก่อนนะคะ
ค่ะ แต่จริงๆแล้วคือว่าถ้าง่ายๆก็คือว่า
ใช่แต่เบื้องต้นให้แจ้งผ่าน สถานศึกษาก่อนดีกว่า
แจ้งกับคุณครูประจำชั้นนี่แหละแล้วทีนี้คุณครูก็จะเป็นผู้รวบรวมนะคะรายชื่อของเด็กที่มีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีน่
ใช่ก่อน ใช่ ใช
เพื่อที่จะส่งต่อให้กับสถานบริการใกล้บ้านอีกทีหนึ่งได้รวบรวมนะคะแล้วก็จะอาจจะเป็นการนัดวันมาว่าจะเป็นอำเภอใดฉีดที่ไหนอะไรอย่างไรบ้างเวลาที่จะได้
ใช่ ใช่
ไม่ตรงกันนะคะก็จะได้รวดเร็วด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการฉีดวัคซีนนี้จะต้องได้รับการยินยอมจากใครคะ
ใช่ จากผู้ปกครองก่อนนะคะซึ่งเราจะมีใบแสดงความจำนงในการฉีดวัคซีนซึ่งตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะจะต้องแสดงความจำนงในการฉีดวัคซีนก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แจ้งไปยังคุณครูก็ได้เนาะของโรงเรียนของนักเรียนนะคะที่เรียนอยู่ค่ะเพื่อประกอบใช่ประกอบการฉีดวัคซีน
ค่ะ อ๋อ ค่ะแสดงว่าจะต้องผ่านการได้รับอนุญาตเท่านั้นจากผู้ปกครอง
ใช่เท่านั้นค่ะขอย้ำนะคะใช่
ค่ะ แสดงว่า คุณครูบังคับให้ฉีดไม่ได้
ไม่ได้เราต้องมีผู้ปกครองในการแสดงความจำนงก่อน
ค่ะ
ค่ะซึ่งจะมีใบแสดงความเอกสารแสดงความจำนงนั่นแหละแล้วคุณครูเขาจะอธิบายคำแนะนำการฉีดวัคซีนแล้วก็รายละเอียดของใบนี้อีกทีนะคะสำหรับเด็กที่สนใจนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะผู้ปกครองท่านใดนะคะที่ได้รับทราบข้อมูลว่าจะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะในสูตรแรกนะคะของในสูตรฝาสีส้ม
ใช่ค่ะสีส้ม
แต่ช่วงอายุ 5-11 ปีในกลุ่มแรกนะคะจะเป็นเด็กที่เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังนะคะสามารถติดต่อที่จะรับการฉีดวัคซีนได้ที่สถานศึกษาของบุตรหลานท่านเองโดยที่แจ้งรายชื่อกับคุณครูประจำชั้นนั่นเองนะคะ
ใช่
และเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นก็จะรวบรวมรายชื่ออีกทีหนึ่งนะคะก็จะได้รับการฉีดนะคะเบื้องต้น จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการฉีดไปแล้วในวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่8ค่ะ
ก็คือเมื่อวานนี้นะคะมีวันที่8แล้วมีวันไหนอีกบ้างคะ
ใช่ แล้วก็วันที่10ค่ะ
จะมี2 วัน
10 กุมภาใช่ซึ่งอันนี้จะเป็นการ
อาจจะ
kick off เนาะแล้วก็มีการดูแลอย่างดีเลยโดยกุมารแพทย์นั่นเองค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะการฉีดวัคซีนของบุตรหลานท่านจะอยู่ภายใต้การดูแลของกุมารแพทย์ด้วยที่ประจำโรงพยาบาลนั้นๆนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
และทีนี้ นอกเหนือจากเด็กที่เป็นโรคเรื้อรังเด็กปกติทั่วไปไม่ปกติเนี่ยแหละไม่ได้มีเป็นโรคมีอะไรอย่างนี้
ไม่ได้มีโรคค่ะ
จะได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่คะ
การฉีดวัคซีนนะคะก็เหมือนกันเลยค่ะให้แสดงความประสงค์ก่อนของเด็กเหล่านี้เนาะที่จะฉีดวัคซีนไปที่คุณครูที่โรงเรียนของเราแล้วพอจากนั้นคุณครูเขาก็คือจะแจ้งความประสงค์ไปที่โรงพยาบาลประจำอำเภอของเขานะคะและทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะนัดวันนัดเวลาในการฉีดแล้วก็รวมถึงสถานที่ฉีดนะคะผ่านคุณครูแล้วคุณครูก็จะแจ้งผ่านนักเรียนอีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ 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 แสดงว่า
ก็คือจะคล้ายใช่คล้ายๆกันเลย
เด็กปกติกลุ่มเด็กปกติจะเป็นฉีดในรอบที่สอง
ใช่
รอบที่สอง
ระยะที่2นั่นเองค่ะ
ระยะที่สองจะอยู่ในช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
ก็คือสำหรับตอนนี้เนาะเราก็คือให้แสดงความจำนงมาก่อนค่ะแล้วใช่แล้วก็คือจะเริ่มฉีดอะค่ะประมาณวันที่14กุมภาพันธ์ เป็นต้นไป
เด็กปกตินะคะกลุ่มเด็กปกตินะคะจะได้รับการฉีดตั้งแต่วันที่14กุมภาพันธ์เป็นต้นไป วันเวลาอะไรก็ตามก็จะต้องติดตามที่คุณครูประจำชั้นอีกทีนึงนะคะอาจจะมีการนัดหมายกันอีกทีนึงนะคะแต่ที่แน่ๆเด็กที่อยู่ใน7กลุ่มโรคเรื้อรังเนี่ยจะเป็นในช่วงของวันที่8และ 10 กุมภาพันธ์
ใช่ ใช่ กับ 10 ใช่ค่ะรีบใช่เป็นช่วง2วันนี้เลยแล้วก็มีการคิกออฟ
ค่ะหลังจากนั้นถึงจะเป็นเด็กกลุ่มเด็กปกติเด็กๆทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าพลาดนะคะ
ใช่
สงสัยว่าเอ๊ะอยากจะพาบุตรหลานไปฉีดทำได้ยังไงสรุปก็คือว่าต้องทำที่ไหนนะคะ แจ้งชื่อไปที่
ก็ ใช่แจ้งชื่อไปที่สถานศึกษานะคะที่นักเรียนนั้นได้อยู่อันเองค่ะ
ค่ะก็คือแจ้งที่โรงเรียนแหละ
แจ้งที่ครูใช
แจ้งที่คุณครูประจำชั้นนั่นแหละค่ะ
่
ถ้าหากสงสัย มีข้อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัคซีนของเด็กอะไรอย่างนี้นะคะอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้สามารถโทรไปที่ไหนได้คะ
ได้เราโทรมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสายด่วนโควิดค่ะที่เบอร์ 0817806767 นั่นเองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะและอีกเบอร์ค่ะ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะเผื่อไม่ติดเนาะโทรไปที่ 0982573876 ค่ะซึ่งจะโทรได้ในเวลา
8:30 น.
ใช่
ถึงเวลา 20:30 น.
10 นาทีเท่านั้นค่ะ
นั่นเองนะคะหากมีข้อมูลอะไรใดๆสงสัยเพิ่มเติมนะคะแต่เบื้องต้น อยากจะฉีดสามารถลงทะเบียนได้กับคุณครูประจำชั้นนั่นแหละลงชื่อไว้เลยนะคะไม่ต้องไปลงชื่อที่อื่นนะลงกับคุณครูประจำชั้นแล้วเดี๋ยวจะได้รับการนัดหมายอีกทีนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าจะได้ไปฉีดที่สถานที่ใดนะคะแต่ณตอนนี้ เด็กกลุ่มโรคเรื้อรังจะฉีด2ที่ก็คือโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยากับโรงพยาบาล
เสนานั่นเองค่ะ
โดยที่ทางโรงพยาบาลจะมีการนัดเป็นอำเภอใช่ไหมคะแล้วก็เป็นจำนวนคนอีกที
ใช่
เนาะเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดในสถานที่นะคะ และทีนี้ การนัดหมายของกลุ่มเด็กปกติอื่นๆจะมีการนัดหมายอย่างไรคะเราติดตามได้ที่ไหน
ก็คือ
ติดตามจากครูประจำชั้น
ใช่ครูประจำชั้นของเราเลยนั่นเองค่ะ
อ๋อแสดงว่าข้อมูลใดๆนะคะการนัดหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามจากครูประจำชั้นนั่นแหละสามารถสอบถามได้เลยเพราะว่าทางสถานพยาบาลก็จะติดต่อกลับไปที่คุณครู
ใช่ กับที่ครูประจำชั้นของเรานั่นเองรู้ว่าวันเวลาไหนที่เราจะไปฉีดสถานที่ไหนจากครูประจำชั้นได้เลยนะคะ
ค่ะหรือว่าติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองก็ได้นะคะอาจจะมีการประกาศอย่างต่อเนื่องนะคะว่าจะมีการนัดหมายการฉีดอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ ทีนี้เราได้ข้อมูลและว่าอยากจะพาบุตรหลานไปฉีดยังไงต้องทำยังไงอะไรแบบไหน
อ่า อ่าใช่
แนวทางการปฏิบัติแนวทางการเตรียมตัวบุตรหลานของเราควรทำอย่างไรบ้างคะ
สำหรับการเตรียมตัวเนาะก่อนที่เราจะฉีดวัคซีนอ่ะ2
ค่ะ
วันเราก็คือจะต้องให้เด็กนักเรียนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็งดออกกำลังกายหนักๆเลยงดออกกำลังกายหักโหมนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะดื่มทานน้ำเปล่านะคะทำน้ำอย่างน้อย3-5
ค่ะ
แก้วแล้วก็งดดื่มเลยชากาแฟ
อืมค่ะ
น้ำอัดลมนะคะ แล้วเวลาฉีดเราก็ให้เลือกแขนข้างที่ฉีดอะค่ะของนักเรียนที่ไม่ถนัดนะคะเผื่อเวลามีอาการปวดหรืออะไรเนาะจะได้แบบ
ค่ะ
ไม่รุนแรงไม่ปวดแขนแล้วก็ถ้านักเรียนที่ฉีดเคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแล้วต้องเว้นการฉีดอย่างน้อย1 เดือนนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะคนที่ได้ฉีดวัคซีนเด็กที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ต้องทิ้งระยะก่อน1 เดือนนะก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนโควิด
ใช่ อ่ะ
-19 ค่ะ
แล้วก็เวลาฉีดวัคซีนเสร็จแล้วปุ๊บอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะก็คือให้สังเกตอาการก่อน30
ค่ะ
นาทีเพื่อจะได้ดูว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่านั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าแล้วเราก็หลังจากฉีดแล้วเนี่ยให้สังเกตมันสังเกตอาการตัวเองเลยแล้วถ้าหากมีผื่นขึ้นเริ่มคันเริ่มบวมเริ่มเวียนศีรษะหายใจลำบากหรือว่าเริ่มมีไข้ที่สูงต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะมีรับประทานยาอะไรได้บ้างไหมคะเบื้องต้น
เบื้องต้นเนาะก็คือให้รับประทานยาพาราไปก่อนเนาะถ้ากรณีที่มีไข้สูงนะคะเบื้องต้นไปก่อนทานพาราเซตามอลไปก่อนนั่นเองค่ะ
อ่าค่ะ แล้วเรามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะนอกจากที่ได้กล่าวมาข้างต้น
หาก หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะออกกำลังกายในช่วง1 สัปดาห์แรกนะคะแล้วก็ให้ทานน้ำเยอะๆค่ะในช่วงที่หลังจากเราฉีดวัคซีนไปแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่เป็นแนวทางการเตรียมตัวบุตรหลานของท่านในการเข้ารับวัคซีนก็คล้ายๆกับ
กับเราใช่คล้ายกับผู้ใหญ
ผู้ใหญ่เลยเนาะกับเราคน่โตๆที่ไปฉีดแล้วก็แนวทางคล้ายๆแบบเดียวกันเลยเนี่ย
ใช่
ทีนี้ในส่วนของผู้ปกครองนะคะก่อนที่จะเตรียมตัวบุตรหลาน มารับการฉีดวัคซีนควรจะต้องมีข้อมูลอะไรด้านใดบ้างคะช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
สำหรับผู้ปกครองนะคะก็คือให้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิดแล้วก็วัคซีนด้วยนะคะและที่สำคัญเลยก็คือที่เราแจ้งไปเนาะก็คือให้
ค่ะ ค่ะ
เตรียมเอกสารด้วยแสดงความจำนงให้บุตรหลานฉีดวัคซีนด้วยนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะในแบบคัดกรองก่อนเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิดด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเอกสารที่สำคัญนั่นคือเอกสารที่แสดง
ความจำนงในการฉีดวัคซีน
ในการยินยอมของผู้ปกครองด้วยที่ให้เด็กได้ฉีดวัคซีนนะคะ
ใช่
เพิ่มเติมค่ะ ข้อปฏิบัติหลังฉีดวัคซีนมีอะไรเน้นย้ำบ้างคะ
ก็คือให้งดเลยค่ะงดออกกำลังกายนะคะหรือกิจกรรมอะค่ะแบบเด็กนักเรียนบางคนเนาะจะติดการเล่นกิจกรรมหนักๆอย่างเงี้ยค่ะออกกำลังกายหนักๆให้งดก่อนนะคะเป็นเวลา7วันเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆหรือจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมหนักๆก็ควรงดเว้นไปก่อนเลยเป็นเวลา7วัน
เป็นต้น งด ใช่ ใช่
ควรพักผ่อนให้มากๆนะคะ พร้อมทั้งสังเกตอาการด้วยนะคะ ถ้ามีอาการตัวร้อนเป็นไข้นิดหน่อยเราสามารถรับประทานยา
พาราเซตามอลได้
เบื้องต้นนะคะแต่ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงยกตัวอย่างอาการรุนแรงนิดนึงค่ะว่ามีว่าเช่นใดบ้างที่ควรจะพบแพทย์ทันทีค่ะ
ใช่ อ่า ค่ะอย่างเช่นใจสั่นและแล้วก็เจ็บหน้าอกนะคะหายใจไม่อิ่มแล้วก็รู้สึกแบบหอบเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะต้องรีบนำไปส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านอย่างเงี้ยค่ะทันทีเลยเพื่อจะได้เข้ารับการรักษาได้ทันท่วงทีนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขั้นตอนการเตรียมตัวต่างๆนะคะของการฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนะคะ อายุ5ถึง11 ปี
เสียปี
11เดือนแล้วก็29วันนั่นเองนะคะที่จะต้องฉีดวัคซีนโควิด
ใช่ค่ะ
-19 สูตรอะไรนะคะ
สูตร ฝาสีส้มนะคะ
สูตรฝาสีส้มไฟเซอร์นะคะก็จะมีข้อปฏิบัติเหมือนอย่างผู้ใหญ่เนี่ยแหละคือการเตรียมตัวอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ ใช่
แบบเดียวกันเลยระยะแรกก็จะฉีด ในเด็กที่เป็น7กลุ่มโรคก็เหมือนผู้ใหญ่เช่นเดียวกัน7กลุ่มโรคเหมือนกันนะคะในสูงอายุ
ใช่ ใช่ ใช่
หลังจากระยะแรก ฉีดใน เด็ก7กลุ่มโรคเรียบร้อยก็จะลำดับถัดไปก็จะเป็น เด็กปกติ
ใช่ค่ะเด็กปกติแล้วนั่นเองนะคะใช่
เด็กปกติ ทวนนิดนึงค่ะระยะแรกที่เป็นเด็ก7กลุ่มโรคฉีดในช่วงวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ
สำหรับ ระยะแรกนะคะก็คือจะฉีดในวันที่8แล้วก็วันที่10กุมภาพันธ์นะคะซึ่งจะมีการดูแลอย่างดีเลยโดยกุมารแพทย์นั่นเองค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปนะคะสำหรับผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะนำบุตรหลานของท่านมาฉีดวัคซีนกันเถอะ
ใช่
เพื่อความปลอดภัยนะคะความปลอดภัยของตัวท่านเองความปลอดภัยของบุตรหลานท่านเองด้วยรวมทั้งความปลอดภัยของผู้สูงอายุภายในบ้านคือทุกคนในครอบครัวแหละจะได้
จะได้ปลอดภัยนะคะใช่
ถูกต้องนะคะระยะแรกก็คือวันที่8ถึง10ในเด็กกลุ่ม7โรคกลุ่ม7โรคทวนนิดนึงค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาทวนกลุ่ม7โรคนะว่ามีโรคอะไรกันบ้างนะคะก็คือจะมีโรคอ้วน
ค่ะ
โรคทางเดินหายใจเรื้อรังหอบหืดที่มีอาการนะคะโรคหัวใจและหลอดเลือดมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำโรคเบาหวานแล้วก็โรคทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะสำหรับ7 โรคนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือเด็กใน7กลุ่มโรคที่จะฉีดในระยะแรกวันที่8และ10กุมภาพันธ์นะคะที่จุดฉีดวัคซีนก็คือโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาและโรงพยาบาลเสนานะคะ
สาพันธ์ใช่ค่ะ เสนานั่นเองค่ะ
ส่วนเด็กปกติจะฉีดในระยะที่2นั่นก็คือวันที่
สำหรับก็คือตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ
2565 เนาะเป็นต้นไปใช่
เป็นต้นไปนะคะก็จะมีการนัดหมายกันภายหลังนะคะแต่ทางนี้ทั้งนั้นลงทะเบียนได้ที่กับคุณครูประจำชั้นที่โรงเรียนของบุตรหลานท่านเองได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
สามารถสอบถามได้เลยนะคะตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการลงทะเบียนแล้วแหละเนาะเดี๋ยวจะมีการนัดหมายภายหลังนะคะ
ใช่
นิดนึงค่ะการฉีดวัคซีนในเด็กฉีดกี่เข็มคะ
ในเด็กเราจะฉีดทั้งหมด2เข็มนะคะระยะห่างก็คือ8สัปดาห์นั่นเอง
คือคล้ายกันเลยกับผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
ช่วงเวลาพอๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
และทีนี้สอบถามนิดนึงค่ะว่า หากมีเด็กบุตรหลานในครอบครัวของเราเคยติดโควิดมาแล้วแบบนี้แนวทางในการฉีดวัคซีนทำยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับคนที่เด็กเนาะที่เคยติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยเราจะฉีดวัคซีนนะคะโควิดเพียงแค่1เข็มโดยเว้นระยะห่างจากโรคแล้วนะคะเป็นเวลา3เดือนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหาก บุตรหลานของท่านเคยติดโควิดมาแล้วนะคะแนวทางการฉีดวัคซีนก็คือว่าจะฉีดเพียงแค่เข็มเดียวหลังจากที่หายป่วยแล้วเป็นระยะเวลา 3เดือน 3เดือนไปแล้วถึงจะฉีดได้แต่ฉีดเพียงแค่เข็มเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีข้อศึกษาข้อมูลไว้ด้วยนะคะว่า
เคยติดใช่ เป็นเวลา 3 เดือนใช่ ใช่ค่ะ ใช่
บุตรหลานของท่านอยู่ในเกณฑ์ไหนที่ควรจะได้รับการฉีดวัคซีน
ใช่
และต้องเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างนะคะข้อควรระวังนะคะแล้วก็ ข้อมูลอะไรต่างๆที่จะต้องศึกษาไว้ก่อนนะคะเพื่อที่เป็นในการเตรียมตัวบุตรหลานของท่านมารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะที่
ใช่
จังหวัดของเรามีการเริ่มฉีดกันแล้วนะคะก็จะได้ครอบคลุม
ใช่
100% เนาะค่ะ
ใช่
และทีนี้นะคะสุดท้ายค่ะให้ เชิญชวนนะคะแล้วก็เล่าถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีนในเด็กในกลุ่มเด็กนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ อืม
มีความสำคัญอะไรบ้างนะคะแล้วก็พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้กับ ผู้ปกครองทุกท่านได้รับทราบนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับการฉีดวัคซีนโควิดนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือสำคัญเลยอยากจะให้ฉีดวัคซีนกันทุกกลุ่มไว้นะคะ
ค่ะ
ก็คือการฉีดวัคซีนมันมีประโยชน์มากเลยก็คือช่วยลดความรุนแรงของการเกิดโรคแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้อีกด้วยนะคะอย่างตอนนี้ก็คือจะมีการเปิดเรียนแล้วเนาะก็อยากจะให้ท่านผู้ปกครองนะคะหรือว่า
ค่ะ
นักเรียนนะคะมาฉีดวัคซีนโควิด -19 กันเยอะๆนะคะเพราะว่านักเรียนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยถ้านักเรียนติดโควิดขึ้นมาเนี่ยก็คือคนในครอบครัวก็จะติดไปด้วยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะประชาสัมพันธ์ค่ะนอกจากการรณรงค์ให้มาฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็อยากจะให้หมั่นดูแลตัวเองด้วยตามมาตรการของสาธารณสุขนะคะโดยเริ่มจากอย่างเราเนาะก็คือสวมแมสล้างมือบ่อยๆค่ะแล้วก็ไม่ไปในที่กลุ่มเสี่ยงนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหากท่านนะคะในครอบครัวนะคะ รับวัคซีนกันแล้ว 100% ก็ตามถึงอย่างไรนะคะมาตรการต่างๆเราก็ยังคงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเหมือนเดิมเพราะเนื่องจากว่า
ใช่คงยึด ใช่
วัคซีนไม่ได้ป้องกันไม่ให้เกิดโรค
ใช่แต่เป็นการลดเนาะ
แต่ เป็นการป้องกันแต่เป็นการลด ความรุนแรงของโรค แล้วก็ลดอัตราการตายเท่านั้นนะคะแต่ไม่ได้ป้องกันไม่ให้เกิดโควิดนะก็คือยังเป็นได้เนี่ยแหละยังติดโควิดได้อยู่
ใช่ ใช่ แต่มันจะ แต่มันจะลดความรุนแรงลงนั่นเอง
เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะบางคน
คิดว่าฉีดแล้วไม่ติดโควิดใช่ไหมคะ
ไม่ ใส่แมสดีกว่าฉีดวัคซีนครบแล้วไม่ติดหรอกอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือเป็นความเข้าใจที่ผิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังคงจะต้องสวมแมสปฏิบัติอย่างเหมือนเดิมนะคะสวมหน้ากากตลอดเวลานะคะไม่ไปในพื้นที่แออัดเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆสแกน แอปพลิเคชันเวลาที่เราเข้าใช้บริการในสถานที่นั้นๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องระมัดระวังนะคะยังคงปฏิบัติเหมือนเดิมนะถึง
เหมือนเดิมใช
เดี๋ยวบางค่นจะไม่ได้โอ้โหไม่เป็นไรชิวๆนะเราได้รับวัคซีนแหละอันนี้ไม่ใช่นะคะเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะวัคซีนป้องกันความรุนแรงของโรคและลดอัตราการ
ใช่ค่ะ เสียชีวิตนั่นเองค่ะ
เสียชีวิตนั่นเองนะคะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ วัคซีนพอฉีดไปแล้วมันจะไม่ติดโควิดนะไม่ใช่นะติดได้อยู่
ใช่ค่ะ
แต่เพียงลดความรุนแรงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ด้วยเนาะที่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะ ควรที่จะพาบุตรหลานไปฉีดในเมื่อมีโอกาสแล้วนะคะตอนนี้นะคะมาถึงโอกาสมาถึงพวกเราทุกคนแล้วบุตรหลานขอ่งท่านนะคะอย่าพลาดเชียวนะคะ
ใช่ ใช ใช่
สามารถไปลงทะเบียนได้ที่กับ
กับครูเนาะคะคุณครูที่โรงเรียนของเราได้เลยค่ะ
คุณครูที่โรงเรียนนะคะ เนื่องจากตอนนี้เริ่มมีโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว
ใช่ค่ะก็คือจะได้รับพานักเรียนไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ค่ะอย่าลืมนะคะเริ่มไปแล้วนะคะวันที่8เมื่อวานนี้และจะมีอีกวันหนึ่งคือวันที่ 10 2วันนี้ 8ถึง 10 กุมภาเป็น7กลุ่มโรคเรื้อรังนั่นเองนะคะหลังจากนั้น14 กุมภาเป็นต้นไปก็จะเป็นในส่วนของเด็กปกตินะคะ
ใช่ วันที่ 10 กุมภาใช่ค่ะ ใช่ อ่า เด็กปกตินั่นเองค่ะ
ค่ะเป็นในส่วนของเด็กปกตินั่นเองนะคะก็คือว่าจะมีการนัดหมายภายหลังอีกทีนึงนะคะว่าจะเป็นในช่วงวันใดหรือสถานที่ใดอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะก็ต้องติดตามกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปลงทะเบียนได้เลยกับคุณครูประจำชั้นของทุกโรงเรียนนะคะแล้วคุณครูจะนัดหมาย
ประจำชั้น ใช่
เด็กๆอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นในช่วง
ว่าวันไหนเวลาไหนสถานที่ไหนนั่นเองค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญการฉีดวัคซีนก็จะต้องได้รับการยินยอมและได้รับอนุญาตจาก
ผู้ปกครองนั่นเองเนาะที่เรากำชับไว้ใช่ค่ะ
ผู้ปกครอง ค่ะ ทวนนิดนึงค่ะเด็กที่จะได้รับวัคซีนในสูตรของฝาสีส้มจะเป็นเด็กในช่วงอายุไหนบ้างคะ
ช่วงอายุนะคะก็คือ5ปีจนถึง11ปี11เดือน29วันนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ลองไปเช็คดูนะคะว่า บุตรหลานที่อยู่ในความปกครองของท่านนะคะอยู่ในช่วงของอายุเท่านี้หรือไม่นะคะ5ปีถึง 11 ปี
11 ปี
11 เดือน 29 วันนะคะที่จะได้รับการฉีดวัคซีนสูตรฝาสีส้มไฟเซอร์นั่นเองนะคะช่วงนี้จะมีการฉีดแล้วนะคะก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีหากสงสัยเพิ่มเติมสามารถโทรที่สายด่วนโควิด
ใช่ค่ะ
-19 เบอร์อะไรบ้างคะบอกนิดนึงค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเบอร์เราจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์
ค่ะ
0817806767 ค่ะหรือถ้าไม่ติดเราโทรอีกเบอร์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
0982573876 นั่นเองค่ะเราก็จะโทรได้ในเวลาไหนคะพี่ปุ๊ก
ค่ะ ในทุกวันนะคะแต่เฉพาะช่วงเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 20:30 น.นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโควิด
ใช่ค่ะ
-19 ได้นะคะที่สายด่วนโควิด -19 ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณกิตยามีมากมานะคะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยากลุ่มงาน
ส่งเสริมสุขภาพค่ะ
ส่งเสริมสุขภาพเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะในเด็กอายุ 5-11 ปีนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเริ่มฉีดกันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ 8 ที่เหลือก็ต้องติดตามกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ
ใช่ ค่ะตั้งแต่ ว่าจะไม่ได้ฉีดเนาะยังไงก็ได้ฉีดแน่นอน
ว่าจะไม่ได้ฉีดจะทำยังไงอะไรแบบไหนตอนนี้ไปติดต่อคุณครูประจำชั้นได้เลยว่าจะขอลงทะเบียนนะคะหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสอบถามที่
ใช่ ใช่
เบอร์สายด่วนที่เราได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะก็ติดตามว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีเรื่องราวสาระสุขภาพอะไรดีๆมาฝากกันวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ตอนที่ 2
กดเลยเสร็จ